สวัสดีครับมาผมนะครับในการ Going Ch คือตอนนี้ยังอยู่กับเกมนี้อยู่นะครับ ยังไม่ได้หายไปไหน อันนี้คำนวณอะไรอยู่ก็ไม่รู้พอคำนวณเงินอยู่ครับ จริงๆผมก็อยากซื้อตัวเลยนะแต่คือจากคลิปที่แล้ว ผมจะนึกว่ามันจบที่เซลล์ตรงนี้แต่ที่ไหนได้ เรียบร้อยเลย คือแบบผมไม่เอาแล้วครับจบแค่เซลล์แบบนี้ก็ลำบากแล้ว โอเค สุ่มเล่นๆ เดี๋ยวผมจะไปตัวแรกเลยครับ แต่ก่อนที่จะไปขอนี่ก่อน เดี๋ยวค่อยสุ่มท้ายคลิป ตัวแรก นารูโตะ ถึงจะคลิป Stickman Dragon Fight รีวิวไปแล้วแต่ผมจะเอาให้หมดเลยครับโอเคไป อันนี้เป็นการปาดาวกระจายการพุ่งเหมือนปกตินะครับ แยกล่างมาแล้วก็ปล่อยอะไรไปก็ไม่รู้ เพราะผมไม่เคยดู แล้วก็โยนดาวกระจาย โอเคประมาณนี้ไปตัวต่อไปกันเลยครับคลิปนี้เร็วหน่อย ตัวต่อไป นารูโตะเซนารูโตะร่างเศษนะครับ คือ skill ก่อนแปลงร่างผมจะไม่รีวิว เพราะมันก็เหมือนเดิมอันนี้เหมือนเดิม เหมือนเดิมอันเนี้ย เหมือนเดิมโอเคไปดูต่อไปกันเลยครับ ต่อไปเบจิต้านะครับ อันนี้กลายเป็นลูกบอลกลมๆอันนี้ปล่อยพลัง อันนี้ปล่อยพลังเหมือนเดิม โอเคไปตัวต่อไปกันเลยครับ ตัวต่อไปเบจิต้า ซุปเปอร์ไซย่าขั้นที่หนึ่ง เหมือนเดิม พุ่งเหมือนเดิม นี่เนี่ย เหมือนเดิม เหมือนเดิมโอเค ไปตัวต่อไปกันเลยนะครับ โอเคคือเมื่อกี้ผมลืมข้ามไง ต่อไปคือเบจิต้าซุปเปอร์ไซย่าขั้นที่สองก็น่าจะเหมือนเดิมอะ แต่เผื่อมันจะไม่เหมือนเดิมนี่เอฟเฟกต์การเพิ่มพลัง ใช่ไหม อันนี้ผมไม่แน่ใจครับ เห็นไหมเหมือนเดิม เหมือนเดิม โอเคไปตัวต่อไปกันเลยนะครับ ตัวต่อไปเบจิต้าซุปเปอร์ไซย่าขั้นที่สาม เฮ้ยร่างสองคือเอฟเฟกต์ เปลี่ยนไปจริงๆอะตอนเพิ่มพลัง เหมือนเดิม อ๋อคือเอฟเฟกต์ตอนเพิ่มพลังเปลี่ยน แล้วก็บุกเพิ่มพลังไปด้วย เหมือนเดิมนะครับไปตัวต่อไปเลย ต่อไปเบจิต้าร่างอัตตานิยมเป็นเบจิต้าเลี้ยงต่อเลยครับ พลังนี่เปลี่ยนแน่นอน เห็นไหมพลังเปลี่ยนด้วย พลาสติกแมนดราก้อนไฟเคยมีผมเคยทำไว้อยู่ไง แต่อันนี้มันจะเล็กลงอ่ะ skill สองอันเมื่อกี้โอเคไปตัวไปกันเลยครับต่อไปคุณร่างปกติ พุ่งแบบนี้ปล่อยพลังแบบนี้ พลังขึ้นเต่า พุ่งต่อไปเหมือนจะบอลกิงกี่ใช่ไหมเดี๋ยวผมลองดูกันนะครับ น่าจะใช่ จริงด้วย โอเคไปตัวต่อไปกันเลยตัวผมมีเยอะต่อไป ร่างซุปเปอร์ไซย่าขั้นที่หนึ่งโอ้โหซุปเปอร์ไซย่าขั้นที่หนึ่ง อะไรเปลี่ยนไหม เหมือนเดิม เหมือนเดิม โอเคไปตัวต่อไปกันเลยนะครับ ต่อไปเป็นซุปเปอร์ไซย่าขั้นที่สอง ก็น่าจะเปลี่ยนแค่เอฟเฟกต์การเพิ่มพลังอ่ะ จริงด้วย อะไรเหมือนเดิมผมจะตรวจทุก skill ป้องกันไม่ต้องตรวจก็ได้ เหมือนเดิม อันนี้ล่ะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะครับเอาใหม่ มันเป็นตั้งแต่ร่างนี้เนี่ยผมเพิ่งรู้ เออดี ดีอยู่นะครับ ต่อไปซุปเปอร์ไซย่าขั้นที่สามดูซิจะเปลี่ยนเหมือนตอนนั้นหรือเปล่า ผมจะไปไกลตัวมันก่อนนะครับ เหมือนเดิมพลังขึ้นเต่า แล้ว skill ที่สองอะ เอ้าบอลเกงกิ ต่อไปหมายเลข16แบบนี้แบบนี้ skill นี้ เฮ้ยต่อยรัวๆ skill ที่สองอะ เป็นการปล่อยพลังแล้วแปลงร่างล่ะ เหมือนเดิมเหมือนเดิม เหมือนเดิม ถ้าผมไว้ไกลจะได้ดู skill ได้ชัดขึ้นนะครับ เพราะจะได้ดูแบบ skill ได้นานขึ้นไงไม่ใช่ชัดขึ้นมันจะได้นาน เห็นไหม ก็เหมือนเดิม เหมือนเดิมเหมือนเดิมหมดทุกอย่าง พุ่งก็เหมือนเดิม โอเคไปตัวต่อไปกันเลยครับตัวนี้นะตัวไปที่เพิ่งได้มาเลยครับหมายเลข17แบบนี้แล้วก็ อุ้ย ดีอยู่ ไอตัวนี้มันเบามากครับ มันแค่ตีรัวๆเฉยๆ เหมือนเดิมไหม เหมือนเดิมหมดทุกอย่าง เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม โอเคไปตัวต่อไปกันเลย ไปฟิกโกโล เอ้ามี hard ด้วยครับ มาได้เนี่ย แล้ว skill ที่สองจะเป็นยังไงอันนี้อยากรู้มาก อ๋อ ตัวนี้ผมเคยทดลองมาแล้วแต่ผมก็เริ่มลืม skill แล้วเหมือนกัน แบงล่าง ก็มีสายฟ้าเหมือนเดิม เหมือนเดิมเหมือนเดิม พลังก็เหมือนเดิม ผมขอไปไกลๆเลยกัน เหมือนเดิมนะครับโอเคไปตัวต่อไปกันเลยตัวต่อไปนี่เซลผมก็เคยทดลองไปแล้วแต่ยังไม่เคยเอามันออกคลิป แต่ตอนสู้กับเซลก็เห็นนะครับ แล้วถ้าแปลงร่าง skill เปลี่ยนไหม skill เหมือนเดิม แต่มันต้องเป็นระยะใกล้อะ เผื่อบางคนอยากเห็นว่า skill หนึ่งเซลล์มันแรงขึ้นยังไง โอเคเดี๋ยวผมให้ มันก็แทบจะไม่แรงขึ้นเลยครับ โอเคไปตัวไปกันเลย ตัวต่อไปนะค่ะ คือขนาดผมรีบตัดนะเนี่ย ตัวมันแบบเกือบ10 นาที ขนาดรีบด้วยประมาณ10 นาทีเลยครับ เฮ้ยดีอยู่ ตอนแปลงร่าง คือบางตัวก็เป็นตัวที่ผมรีวิวใน Stickman Dragon Fight ครับ ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าตัวไหนรีวิวบ้างผมลืม เลยมารีวิวหมดเลย skill ที่สองเปลี่ยนไหม เหมือนเดิมหมดทุกอย่างเลยครับ โอเคไปตัวต่อไปกันเลย ตัวต่อไปทั้ง โอ้ยดีอยู่ โอเค ไปตัวไปกันเลย ไปโกฮัง ถึงไอ ตอนพุ่งกับ ตอนปล่อยพลัง ที่มันเป็นลูกบอลแบบนี้ครับ ผมก็จะกดอยู่ดี เฮ้ย skill แรกก็ดีนะมันรัว ตัวสายรัวนี่นะ โอเคไปตัวต่อไปกันเลย ไปโกฮังซุปเปอร์ไซย่าขั้นที่หนึ่ง เมื่อกี้ผมกด skill ผิด ผมลืมนึกว่าแปลงร่างแล้ว ต้องแปลงร่างก่อน เฮ้ยกลายเป็นสีฟ้าเลยซุปเปอร์ซาบูหรือเปล่าเนี่ย skill ต่อไป โอเค ไปตัวต่อไปกันเลยครับ ไปฟีเซอร์ ตอนนั้นผมก็ซื้อมาเหมือนกัน เหมือนเดิม เหมือนโกลเด้นฟีเซอร์เลย โอเคไปตัวไปกันเลย ขอลองตีดูก่อนฟรีเซอร์ตีด้วยหางเนี่ยมันดูสนุกอะ ไม่ใช่ดิมันดูตีแรงอะ ไม่รู้ว่าผมชอบการโจมตีของฟรีเซอร์ ไปเลยโกลเด้นฟรีเซอร์ เหมือนเดิม skill นี่ล่ะ ก็เหมือนเดิม skill ที่สอง เหมือนเดิม เนี่ยชอบการโจมตีฟรีเซอร์มากชอบการโจมตีฟรีเซอร์สุดๆ โอเคไปตัวต่อไปเลยมัน เดี๋ยวมันนานไปแต่จริงคลิปอื่นก็นานนี่แหละ ต่อไปคิวฟูล่า เอ้ยเหมือนฮาร์ดเลยแต่แค่มันเร็วกว่า โอเคไปตัวไปกันเลยครับ ต่อไปฮาร์ด ถ้าคลิปที่แล้วก็น่าจะเห็นแต่เผื่อใครยังไม่ได้ดูผมก็จะมาเล่นให้ดูก่อนประมาณนี้ครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะแปลงใช้ skill 2ก่อน แล้วก็มาลองดูตอนแปลงร่าง มีการโจมตีแบบนี้ เอ้ยได้สูตรเล่นใหม่ด้วยครับ แต่มันต้องใช้กับตัวแปลงร่างได้ เหมือนเดิมไอ้สูตรเมื่อกี้ ที่ผมโจมตีปกติแล้วก็แปลงร่าง เฮ้ยดีมันก็เหมือนเดิมแหละ แต่ตัวนี้คือดีที่สุดของผมดีกว่าไดชินคันอีก damage 90ก็จริงแต่นี้ damage เยอะน้อยกว่านิดเดียวเอง โอเคไปตัวต่อไปกันเลย ต่อไปวีส skill แบบนี้ skill ที่2ล่ะ แก้เพิ่มไซส์ แล้วก็แปลงร่าง พุ่งก็เหมือนเดิม skill เหมือนเดิม skill เหมือนเดิมการโจมตีล่ะ โอเคไปตัวไปกันเลย ไปได้ชินคัน ตัวที่ damage แรงที่สุดแต่บางมากครับ ช่วงหลังเนี่ยคือแบบเล่นไม่ได้มันบางมาก เหมือนคลิปนั้นที่โดนปิกโกโลฆ่าเลย เพราะมันแบบบางมากๆ แต่มันแรงสุดในเกมไง ในสูตรที่ผมบอกนี่สูตรโจมตี เสร็จแล้วก็แปลงร่าง แล้วก็ตี มันจะโดน damage ไปด้วย แบบนี้ skill แรก แบต43ลูก เป็นเหลือน้อยแล้ว โอเคไปตัวต่อไปกันเลยครับ ตัวสุดท้าย แล้วก็ตัวสุดท้าย คูลเลอร์นะครับ เฮ้ย เอาใหม่ skill อะไรเนี่ย ผมอยากลองใช้ตอนมันอยู่ไกลๆมากเลย อะไรอะ เลือดไม่ลด มันต้องอยู่ใกล้ๆนะครับ skill ที่สอง โจมตีรัวๆ ในเกมนี้ผมจะยังไม่ลบนะ แค่เอาตัวใหม่มารีวิวเฉยๆ ตัวที่ผมได้ตัวใหม่ เกือบจะเก็บสะสมมาก็มารีวิวในคลิปเดียวนะครับ โอเค สุดท้ายเดี๋ยวผมไปสุ่มกาชาเลยกัน โอเค ผมขอสุ่มด้วยเงินแล้วกัน นิดหน่อย แล้วผมก็จะเอาเงินไปซื้อตัวมารีวิวเล่นๆด้วย สุ่มแค่รอบเดียว ตัวอะไรดี เดี๋ยวผมสะสม เดี๋ยวผมพยายามสะสมเพชรแล้วก็เก็บตัวไปซื้อตัวหลายตัวนะครับ โอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบาย